ตัดผมเป็นเด็กมาใกล้ๆเลยครับมาถ่ายใกล้ๆเนี่ย นี่อย่างนี้เด็กเป็นเด็กดิ้นครับ เดี๋ยวตาทำให้แป๊บเดียวนะเห็นไหม ไม่เจ็บเลยเห็นไหมนั่นเงยหน้าขึ้นพิงรถพิงรถนะพิงรถ นี่เขาเรียกว่าตัดทรงนักเรียนแบบใหม่นะครับนี่ตัดนอกบ้านเพราะไม่ให้เด็กเจ็บเลยถ่ายใกล้ๆเลยนะครับนี่วิธีตัดเด็กดิ้นเขาทำอย่างนี้ใช้สวมปัตเตอร์เลียนด้วยเบอร์2เนี่ย แล้วก็ตัดข้างบนก่อนนะครับดูนี่ ตัดข้างบนให้เป็นทรงก่อนปุ๊บตัดนอกบ้านด้วยขับมารถมาจากเกาะอะไรนะตา
ล้าน
มาจากเกาะล้านนู่นนะแม้ไม่ธรรมดาแล้วเด็กคนนี้ตัดอยู่ที่เกาะล้านเนาะ นั่นเห็นไหมเขาเป็นคนตัดผมยากมาก เขาไม่ยอมตัดกับใครเลยนี่แต่เบอร์2เป็นตัวตัด ปุ๊บนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็นี่เอาเบอร์2ตัดข้างบนเสร็จ แล้วเราก็ถอดเบอร์2ออกดูนะครับเนี่ย ถอดเบอร์2นะเอาไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บนี่
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บหรอก
นั่งพิงไว้
พิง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 
มันหายเจ็บแล้วก็นี่เบอร์นี่เห็นไหมเห็นเบอร์ไหม ก็มันหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ
ปึ๊บนั่นหายแล้ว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 นะ
เดี๋ยว
หายแล้วเห็นไหมนั่นเราก็ตัดแบบนี้มันหายแล้ว
เดี๋ยวเสร็จลูกเดี๋ยวเสร็จ เนี่ย
หายแล้วหายแล้วลองช่างมัน แต่มันตัดได้เป็นทรงแล้วเนี่ย
ไหนก็ส่งแล้ว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
มาทางนี้ออกมานี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเสร็จอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวเสร็จลูกเดี๋ยวก็เสร็จ
นั่งพิงใส่นี่พักใส่นี่พักใส่นี่ นี่พักใส่นี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ ซึ่งไม่สามารถตัดได้ มาจากเกาะช้าไอเกาะล้านนนยังไม่ยอมตัดเลย ต้องมาให้ช่างอ้อนตัดให้ อย่างนั้นแหละ เอายอมเดี๋ยวไปเอาตัวใหม่มาเดี๋ยวเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กไว้งั้นแหละถ่ายอยู่งั้นแหละถ่ายอยู่งั้นแหละ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุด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  แกก็ตัดหู
เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้เงียบๆดิ ตัวนี้เงียบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวก็แล้วนะลูก
ปล่อยให้มันดังงั้นแหละทางมัน ฟังผมเอง จับมือมันไว้ก็พอ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดลองวะหยุดลองวะหยุดลองหยุดลอง
หยุดลองหยุดลอง
ถ้าหยุดลองมันจะเสร็จแล้วถ้าหยุดลองเขาจะไม่จับ ถ้าหยุดลองเขาจะไม่จับ หยุดลองเขาจะไม่จับ
โอ้ยแม่ง
เดี๋ยวให้มันละมันอีกอย่างแรงเลย ให้มันหยุดลองนะ ไม่เป็นไรลองได้แต่มันดินได้แต่มันไม่ต้องส่งเสียง มันเดี๋ยวมันก็เหนื่อยมันก็หยุดเล็กหน่อยแต่อย่าให้มันเจ็บ
อู้อู้ อ้วกแล้ว
ช่างมันปล่อยมัน คนมันเรื่องมากเฉยๆช่างมัน
อ๋ออ้วกแล้ว อ้วกแล้ว
มันไม่เซ็ตมันละไม่ได้หรอก
ต้องเอาผ้าไปซักนะจ๊ะ
ต้องสัก ปล่อยมัน หยุดลองวะหยุดลองวะ หยุดลองวะ มันเอาชนะคนเฉยๆมันไม่ได้เอาไอ้หรอก เดี๋ยวจับมันอาบน้ำตรงนี้แหละ
เออ
เอาอย่างนั้นแหละเอาถึงขั้นนั่นแหละอันนี้แหละเป็นได้คลิปคอนเทนต์ดี
เออ
อันนี้แหละดีตัดผมได้ถือว่าเก่งนะเอง นี่มาทางนี้นี่ดูทางนี้นี่ น่ะมันหยุดลองเลยเห็นไหม น่ะ จับมือมันไว้อย่างเดียวพอจับมือมันไว้อย่างเดียวพอ
หอมยัง
ทางมัน มันลูกฝรั่ง มันลูกฝรั่ง มันกี่ลองเท่าไหนล่ะคนน่ะไม่ได้ทำมันเจ็บอ่ะ
ชอบผม
แล้วมันก็หยุดลองเองมัน ถ่ายคลิปไว้ดูบอมปล่อยมือมันดูใครดูมันจะทำไมลองปล่อยมือมันดู ปล่อยมือมันดู ปล่อยมือมัน
แหละ
ถ่ายรูปมันเลย จะมันหลองเอาไอ้เดี๋ยวนี้นะ ขี้แตกอ้วกแตกเลยเนี่ยมา
ขี้แตกไหมนะ
นี่ขี้แตกถ่ายขี้พร้อม
นี่
ถ่ายขี้พร้อมย่อแตก
แหละ
พ่อสวัสดีครับนี่คือการตัดผมนอกสถานที่ของช่างอ้อนครับสวัสดีครับปิดเลย ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรง